ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยน้ำและสารต่างๆ โดยมีน้ำประมาณ 2 ใน 3 ของน้ำหนักตัว น้ำมีบทบาทสำคัญในร่างกาย เช่น เป็นตัวกลางของการย่อยอาหาร การหมุนเวียนเลือด การขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย รวมถึงการรักษาดุลยภาพของกรดและเบสของเลือดและของเหลวต่างๆ ร่างกายจึงต้องมีการรักษาดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุ ถูกควบคุมโดยฮอร์โมนหลายชนิด คือ ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง ฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอก ฮอร์โมนจากต่อมไทรอยด์ และต่อมพาราไทรอยด์
ฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง ADH หลั่งจากต่อมใต้สมองส่วนหลัง ทำหน้าที่ควบคุมดุลยภาพของน้ำ โดย ADH จะไปกระตุ้นให้ท่อคดส่วนปลายของหน่วยไตและท่อรวมดูดกลับน้ำเข้าสู่หลอดเลือด ทำให้ปริมาณน้ำในเลือดสมดุล และกระตุ้นให้หลอดเลือดอาร์เทอรีหดตัว ฮอร์โมนจากต่อมหมวกไตส่วนนอก มิเนราโลคอร์ติคอยด์ สร้างจากต่อมหมวกไตส่วนนอก มีหน้าที่หลักในการควบคุมดุลยภาพของน้ำและแร่ธาตุในร่างกาย ฮอร์โมนที่สำคัญในกลุ่มนี้คือ แอลโดสเตอโรน ซึ่งควบคุมการทำงานของไตในการดูดกลับน้ำและโซเดียมเข้าสู่หลอดเลือด และซับโพแทสเซียมออกจากท่อหน่วยไต ให้สมดุลกับความต้องการของร่างกาย ทั้งยังควบคุมสมดุลของความเข้มข้นของฟอสเฟตในร่างกายอีกด้วย การขาดแอลโดสเตอโรนจะมีผลให้ร่างกายสูญเสียน้ำและโซเดียมไปพร้อมกับปัสสาวะเป็นจำนวนมาก และส่งผลให้ปริมาณของเลือดในร่างกายลดลง จนอาจทำให้เสียชีวิต เนื่องจากมีความดันเลือดต่ำ
ต่อมไทรอยด์ เป็นต่อมไร้ท่อขนาดใหญ่ที่สุดในร่างกาย มีรูปร่างคล้ายผีเสื้อ ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้าของลำคอ ความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ ต่อมไทรอยด์ทำงานมากเกินไป ทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานมาก ส่งผลให้น้ำหนักลด เหนื่อยง่าย ใจสั่น มือสั่น ขี้ร้อน ต่อมไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไป ทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานน้อย ส่งผลให้น้ำหนักเพิ่ม เฉื่อยชา ขี้หนาว ผิวแห้ง
ต่อมพาราไทรอยด์ เป็นต่อมขนาดเล็ก สี่ต่อมที่อยู่บริเวณด้านหลังของต่อมไทรอยด์ ทำหน้าที่ควบคุมระดับแคลเซียมในเลือดโดยการสร้างฮอร์โมนพาราไทรอยด์ หรือ PTH ฮอร์โมนนี้มีความสำคัญต่อการทำงานของกระดูก กล้ามเนื้อ และเส้นประสาท ต่อมพาราไทรอยด์ทำงานมากเกินไป อาจเกิดจากเนื้องอกที่ต่อมพาราไทรอยด์ ทำให้มีการสร้าง PTH มากเกินไป ส่งผลให้ระดับแคลเซียมในเลือดสูง ซึ่งอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพต่างๆ เช่น กระดูกพรุน กล้ามเนื้ออ่อนแรง และนิ่วในไต ต่อมพาราไทรอยด์ทำงานน้อยเกินไป อาจเกิดจากการผ่าตัดต่อมไทรอยด์ หรือการทำงานผิดปกติของต่อมพาราไทรอยด์ ทำให้มีการสร้าง PTH น้อยเกินไป ส่งผลให้ระดับแคลเซียมในเลือดต่ำ ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการชา กล้ามเนื้อกระตุก และหัวใจเต้นผิดจังหวะ
แคลซิโทนิน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากเซลล์ซีของต่อมไทรอยด์ มีหน้าที่กระตุ้นการสะสมแคลเซียมที่กระดูก ลดการดูดกลับแคลเซียมที่ไตและลดอัตราการดูดซึมแคลเซียมที่ลำไส้เล็ก ทำงานร่วมกับฮอร์โมนจากต่อมพาราไทรอยด์และวิตามินดี พาราทอร์โมน หรือพาราไทรอยด์ฮอร์โมน เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมพาราไทรอยด์ เป็นต่อมขนาดเล็ก ติดอยู่ทางด้านหลังของต่อมไทรอยด์ข้างละสองต่อม ต่อมนี้มีความสำคัญในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเท่านั้น พาราทอร์โมน ควบคุมสมดุลของแคลเซียมในเลือดให้ปกติ มีผลสำคัญต่ออวัยวะคือ ผลต่อกระดูกโดยช่วยเพิ่มอัตราการสลายแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่กระดูก ผลต่อไต คือช่วยเพิ่มการดูดกลับแคลเซียมที่ท่อหน่วยไต กระตุ้นการขับฟอสเฟตออกทางปัสสาวะ ผลต่อทางเดินอาหาร ช่วยเร่งอัตราการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ลำไส้เล็ก พาราทอร์โมนจะมีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้นเมื่อทำงานร่วมกับวิตามินดี
โรคกระดูกพรุน คือโรคที่ทำให้กระดูกบางลงและเปราะง่าย ส่งผลให้กระดูกแตกหักได้ง่าย แม้ได้รับแรงกระแทกเพียงเล็กน้อย เช่น หกล้ม หรือแม้แต่ไอแรงๆ ปัจจัยเสี่ยงที่อาจก่อให้เกิดโรคกระดูกพรุน 1. กรรมพันธุ์ ผู้มีประวัติครอบครัวเป็นโรคกระดูกพรุน 2. อายุที่มากขึ้น ส่งผลให้กระบวนการทดแทนเสริมสร้างกระดูกส่วนที่สึกหรอช้าลง 3. ฮอร์โมน การลดระดับของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเพศหญิงเมื่อย่างเข้าสู่วัยหมดประจำเดือน ส่วนเพศชาย มีความเสี่ยงเมื่อการผลิตฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนน้อยลง 4. ความผิดปกติในการทำงานของต่อมและอวัยวะต่างๆ เช่น ต่อมไทรอยด์ ต่อมพาราไทรอยด์ ต่อมหมวกไต ไต และตับ ทำงานผิดปกติ เป็นต้น 5. การขาดการออกกำลังกาย ส่งผลให้ร่างกายของเราไม่แข็งแรง และทำให้เราเกิดโรคกระดูกพรุนได้ อาการของโรคกระดูกพรุนระยะแรก ในช่วงแรกไม่มีอาการอะไร จะแสดงอาการต่อเมื่อกระดูกหักไปแล้ว ระยะรุนแรง ระยะนี้กระดูกของผู้ป่วยจะบางมาก มีอาการปวดหลัง หลังโก่ง หลังค่อม ส่วนสูงลดลง เนื่องจากการหักตัวและยุบตัวของกระดูกสันหลัง การรักษาโรคกระดูกพรุน 1. การรักษาด้วยยา เช่น ฮอร์โมนเอสโตรเจน แคลซิโนติน บิสฟอสโฟเนต 2. รักษาโดยการผ่าตัด เพื่อแก้ไขภาวะแทรกซ้อนที่เกิดขึ้นจากภาวะกระดูกหัก 3. ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และหมั่นทานแคลเซียมในปริมาณที่เหมาะสม